ครับ อาหารแบบบ้านๆได้ครับ เห็ดปวกเห็ดเผิ่ง
อันเฮ็ดบ่เป็นนี่มีแต่ถ่ายรูปซื่อๆเด้เดือน
หรือเขาเรียกว่าเห็ดโคลนนะครับภาษากลางเขาเรียกเห็ดโคลน
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ งามบ่
อ่า
บ่เคยไล่บ่เคย
เห็ด
วัน
หยัง
ปวก
นี้รวยวันนี้รวยเก็บเห็ดปวก
ภาษาอีสานเรียกเห็ดปวก
ที่ศาสนสถาน
อ่ะอ่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่หยับมาหน่อย พ่อใหญ่
ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่พักสงฆ์ พุทธบารมีปู่ศรีโคตบอง
น่ะ
ที่บ้านสวนสนผังสิบนะครับ เข้าพรรษานี้มาจำพรรษามาร่วมสวดมนต์
ดังย้อนหาเฮ็ดสวน
ใคร
ร่วมกันนะครับ
ดังย้อน
สนใจก็เชิญเลยนะ
ฮะ
จำพรรษาสามเดือนนะครับ
อะไร
มันมันดังย้อนสวนมันดังย้อนเฮ็ดหาเฮ็ดหมาน
หากินอาหารของป่าเด้อครับเด้
ว่ามันดังย้อนสวดมนต์ดังย้อนเก็บเห็ด
อหาเห็ดหาหน่อไม้
มัน
เพื่อน
กิน
หาเฮ็ดดังย้อนเก็บเฮ็ดหมาน
เออ
ตามวิถีชาวบ้านมาสวดมนต์สามเดือนจำ
แต่ว่าเขาก็มีดีอยู่ หาเฮ็ดหมาน
อยู่ดีกินดีนะจ๊ะ
พรรษาร่วมกัน
เชิญนะคะ
เพื่อ
ญาติโยมญาติโยม
ปฏิบัติธรรมเพื่อบารมี
ว่าจังไร ฮะ ญาติธรรม
ในชาตินี้และชาติหน้านะครับเพื่อเป็น
ญาติธรรมทั้งหลายนะจ๊ะใครสนใจ
กุศลผลบุญนะครับสะสมสร้างสมบุญไว้นะครับ
ที่นี่นะคะ เขาเอื้อน